สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง ไมค์ ฟอร์ด ยี่สิบหก วันนี้ วันนี้ไมค์จะพาทุกท่านมารับชมกับชุดแต่ง Y New Collection ของปีนี้ครับ สำหรับชุดแต่ง Y New Collection รุ่นนี้นะครับ สามารถติดตั้งได้กับ Everest ทุกรุ่นครับผม แต่วันนี้ไมค์นำมาติดตั้งในรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจ B สีเทาคันนี้นี่เอง คันนี้นะครับติดตั้งชุดแต่ง Y New Collection ทั้งกระจังหน้าชุดแต่งสเกิร์ตหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปรับชมกับเจ้าชุดแต่ง Y New Collection รุ่นนี้นะครับ ว่าติดตั้งมาแล้วเนี่ยจะหล่อจะเท่ขนาดไหน เดี๋ยวยังไงนะครับ พาไปรับชมรอบคันกัน Everest Sport บวกแพ็กเกจ B คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท ได้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้ หก สปีด และยังไม่พอได้ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ พร้อมระบบเลือกโหมดการขับขี่ สี่ โหมดตรงนี้จัดให้ไปเลยนะครับ ตัวล้อนะครับได้ล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ พร้อมยาง สอง ห้าห้า ทับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นี่จะล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับ มาดูในส่วนของตัวระบบไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Reflector พร้อมระบบเปิดปิดออโต้ ไฟวิ่งกลางวันนะครับ ได้เป็นรูป C-Cam นะครับ เป็น แอล อี ดี C-Cam ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี Signature ไฟตัดหมอกด้านหน้าก็เป็น แอล อี ดี ส่วนประตูหลังก็ได้เป็นในส่วนของประตูหลังไฟฟ้านะครับ ภายนอกแต่งด้วยสีดำนะครับทำให้รถดูสปอร์ต เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงสุดดีกว่าที่คันนี้นะครับได้เสริมเข้าไป ได้แก่ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างพร้อม Stop and Go ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมรถหลังจากการชนระบบช่วยแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในส่วนของตัวออปชันเบื้องต้นที่ผมได้ไล่ไป เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในส่วนของตัวภายในนะครับว่าออปชันลูกเล่นมีอะไรบ้างแล้วก็ความกว้างขวางของภายในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มาถึงก็ได้เลยนะครับในส่วนของตัวเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งผู้โดยสาร ตรงนี้ได้ได้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับอ่า ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้มาให้นะครับ ระบบแอร์นะครับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงนี้นะครับสิบสองนิ้ว หน้าจอนะครับสิบสองนิ้วนะครับเบาะหนังนะครับสังเคราะห์สีดำเบาะหนังคนขับและผู้โดยสารตอนหน้านะครับปรับไฟฟ้าแปดทิศทางครับตรงนี้ ระบบระบายอากาศออโต้นะครับแยกอิสระซ้ายขวา ระบบแอร์นะครับ ด้านหลังนะครับตรงผู้โดยสารก็มีให้ นี่ครับอยู่ด้านบน ช่องต่อไฟนะครับสิบสองโวลต์สามช่องพร้อมช่องต่อไฟสองร้อยสามสิบโวลต์หนึ่งช่องครับตรงนี้ ระบบความปลอดภัยนะครับถุงลมนิรภัยเจ็ดจุดนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับรวมกันเจ็ดจุดมีม่านถุงลมแล้วก็ถุงลมบริเวณหัวเข่าระบบโทรฉุกเฉินก็มีให้นะครับสัญญาณเตือนระยะจอดจากด้านหลังนะครับระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบป้องกันกระจายแรงเบรก อี บี ดี เราก็มีให้ครับผม หลักๆเลยนะครับได้ตัวระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ระบบช่วยออกตัวขณะออกจากทางลาดชัน ตรงนี้เราก็มีให้นะครับเพื่อป้องกันการพลิกคว่ำ เอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับออปชั่นรถรอบคัน พร้อมติดตั้งชุดแต่ง Y New Collection ตัวนี้ไป ก็ไม้จะมาฝากโปรโมชั่นนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เอาไว้ให้พี่ๆที่สนใจรถ เอส ยู วี ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด ถูกที่สุด ออปชั่นจัดเต็มที่สุดที่ Ford Everest รุ่นนี้คันนี้ได้เลยครับ เพราะคันนี้นะครับ บวกแพ็กเกจ B เสริมความปลอดภัยมาให้ครบคันครับผม คันนี้นะครับ พี่ๆเนี่ยรับโปรโมชั่นไปเลย เพียงดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมแต่งแบบนี้ได้เลยครับผม หรือถ้าพี่ๆต้องการในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษอย่างเดียวก็ได้ครับผม คันนี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษพร้อมแต่งเต็มเนี่ยรับไปเลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี คันนี้จัดให้เลยครับ หรือถ้าพี่ๆไม่ต้องการแต่งแบบนี้ ต้องการแต่งแบบอื่นก็ส่งรายละเอียดเข้ามาให้ไหมช่วยดูแลตรงนี้ให้ได้ครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยไมค์จะดูดูแลอัปเดตการติดตั้ง แล้วก็จะประสานงานทุกอย่างให้กับคุณพี่ ไม่ว่าจะเป็นก่อนส่งมอบ ขั้นตอนหลังส่งมอบดูแลตลอดหลังการขาย ตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับผม เดี๋ยวไม้ดูแลให้หายห่วงครับผม สำหรับพี่ๆนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ไม้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไม้เนี่ยทำคลิปออกมาต่อไปนะครับก็ยังไงขอฝากเจ้า Everest Sport บวกแพ็กเกจสีเทาคันนี้นะครับ ที่ติดตั้งชุดแต่ง Y New Collection ไว้เผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยไม้ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี พร้อมแต่งเต็ม หรือคุณพี่ต้องการดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปีแต่แต่งเอง อันนี้สามารถเลือกได้ครับ ยังไงนะครับทักเข้ามาติดต่อได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า ห้า สี่ ห้า หก สี่ ยังไงขอฝากด้วยนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ ไมค์ ฟอร์ด ยี่สิบหก เดี๋ยวผมดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานครับ ยังไงขอฝากช่องขอฝากโปรโมชั่น ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ